วันนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับ แต่อยากจะให้ดูคลิปคุณตากับคุณหลานทะเลาะกันนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับคุณหลานไม่อยากจะนอนนะครับ เพราะเวลามันประมาณสามทุ่มกว่าแล้ว มาดูว่าหลานกับตาเป็นไง มาดูหลานกับตา ทะเลาะกันเถียงกัน มาดู มามุกับตาเลยมามามาเร็วๆยังอีกยังอีกทำไมล่ะ มามุ
ไม่ได้ทำไม
มามุ อุดอะ ไอ้อ้วน มามุเลย
ไอ้อ้วนเด็กที่นอน
ไปโรงเรียน มามุเลย
ไอ้ไอ้ไอ้อ้วนเด็กที่นอน
เก็บทำไม เก็บที่นอนทำไม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเก็บที่นอนทำไม เก็บที่นอนทำไมล่ะ ไอ้อ้วนเก็บที่นอนทำไม เก็บมันมุเลยเนี่ยมุก็ตาดิ เอาเอาไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเก็บที่นอนทำไม หืม เก็บที่นอนทำไม เฮ้ เอามุก็ตาเลยเลย มา
เลิกเก็บที่นอน
เก็บไปไหน ฮะอ้วนอ้วนรถมารถใครมาวะ อ้วน รถใครมาฮะ ไปแม่ซิเลยมาเอาคนดิคนดื้อดิ แม่
เมื่อคืน
ลุกขึ้นทำไมจะให้ตาลุกขึ้นไปไหนมันสามทุ่มแล้วนะนี่
ไม่ได้เลิกคืน
สามทุ่มแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาลุกขึ้น เรื่องของเรื่องท่านผู้ชมครับ หลานไม่อยากจะนอนนะครับอยากดูการ์ตูนต่อนะครับเลยต้อง ทะเลาะกับคุณตานะครับแกไม่ให้คุณตานอนดูซิดูซิเนี่ยไม่ให้คุณตานอนโอ้เก็บที่นอนกระจัดกระจายเลยเก็บที่นอนทิ้งเลยนะครับสาเหตุเพราะว่า ตาจะให้นอนนะครับเพราะว่าแกดูการ์ตูนเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยไม่อยากจะนอนนะครับเลยพานทะเลาะกับตานะครับโอ้โหคุณหลานเอ้ย ไม่นอนใช่ไหม ฮะ ไอ้อ้วนไม่นอนใช่ไหมนี่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ
ไม่ลงไม้บัดเรียบาย
จะไปไหมโรงเรียน พรุ่งนี้น่ะนี่มันสามทุ่มแล้วนี่
ที่ได้สาม
ไม่ใช่สามยังไงสามทุ่มแล้ว
ไม่ใช่สามซุ่ม
โว้ยมันสามทุ่มแล้วนะเนี่ยจะนอนตาจะนอนแล้วตาง่วงนอน
ไม่ได้ไป
ฮะ ไม่นอนนี่
ว่า
เออนั่นแหละเออนั่นเออเดี๋ยวเก็บที่นอนแล้วมานอนอย่างงี้นะ ฮะ เออเดี๋ยวเขาเก็บที่นอนเสร็จเดี๋ยวเขามานอนอย่างงี้เนาะ อืม ทำไมน่ะ ทำไมทุที่ทุที่อะไรนะ อ่ะปูที่นอนดีๆไม่รื้อกระจัดกระจายทำไมนี่
ไม่เก็บที่นอน
เก็บทำไมเราตาจะนอน
บิลเลเวลสาม
มันสามทุ่มแล้วนะ
ไม่สามมันที่สาม
มันสามทุ่มแล้ว
ไม่ใช่กูสาม
อ่ะมันไม่ใช่สามทุ่มแล้วมันเท่าไหร่ เนี่ยมันสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วนะนี่
อะไร
อะไรยังไงล่ะมันสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้ว
นี่นี่สี่ใบ
เออจะนอนยังไงใช่ไหม ฮะ เออทุกคนเหมาะเนาะ เออเอา คนคน
เลือกเย็บ
หืม อืม อ่ะปูดีๆคนน้อยปูบนนอนจะได้นอนสามทุ่มแล้ว
วันที่สาม
มันสามทุ่มแล้วนะนี่น่ะ
อะไร
มันสามทุ่มแล้ว
มันเอาไปมันที่สอง
ไอ้จ้า ตาหนึ่งง่วงนอนแล้วนะ
ไม่เล่น
อ่ะปูดีๆปูดีๆปูบอลดีๆจะได้นอน ปูบอลดีๆเร็วๆ นู่นสามทุ่มแล้วตาง่วงนอนแล้ว เร็วๆแห่ทำไมน่ะทำไมน่ะ อ่ะปูบอลนอนๆเลยตาจะได้นอน มูเลย ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า คุณหลานแกไม่อยากจะนอนจริงๆนะครับแกอยากดูการ์ตูนนะครับเลยวิธีการตอบโต้กับคุณหลานนะครับ ก็อยากให้แกได้พูดเยอะๆอยากให้แกมีวิวัฒนาการการพูดคุยการตอบโต้นะครับ ก็แลดูแกก็อยากจะตอบโต้เหมือนกันแต่ตอนนี้ หนักไปทางการ์ตูนนะครับหนักไปทาง เอ่อจะดูหนังของแกนะครับในโลกการ์ตูนนะครับแล้ววิธีการสื่อสารของแกเนี่ยนะแกจะพูดเป็นภาษาการ์ตูนของแกนะครับแล้วก็ภาษาตอบโต้กับคุณตาก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับแต่ก็จะพยายามฝึกให้แก ได้ตอบโต้และพูดคุยนะครับเอ่อแล้วก็การ์ตูนครับขอให้น้อยๆลงนะครับทุกท่านนะครับ เออเออคอกชีคอกชีง่วงนอนแล้วคอกชีรับแล้ว เออนะคอกชีคอกชีรับแล้วรับแล้ว
ไปแล้วค่ะ
อ่ะคอกชีคอกชี
ไม่ได้แบบนี้
อ่ะนอนกลนคอกชีคอกชี
นี่สิ
อืมอืม ทำไมกันนะทำไมกันนะ เออนะ เอามุเลยเนาะเดี๋ยวตาพานอนเนาะ
วันมีนอน
อ่ะปูวันดีๆแล้วอย่านอนเลย
ไม่มี
ไม่มีอะไรอีกแก หืม ไม่มีอะไร หืม ไอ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 อ้วนผู้บ่นอน ผู้บ่นอนเลย
วันละไป
อืมดูเถียงตาดู โอ้ใหญ่ขึ้นจะเป็นนักเลงนี่
กับก็เฉียงกับก็เฉียง
โอ้คำก็เถียงใครก็มาเถียงมาตีตาคำก็เถียงคำก็เถียง ฮะ จะนอนไหมนี่ คนน้อย
โอ้โอ้
ไอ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 อ้วน จะนอนไหม
เอ๊ะ
อืม เออรับแล้ว coffee coffee แล้วอ่าปิดก่อนเดี๋ยว coffee ก่อนจะรับแล้ว ในช่วงเวลาที่มีความสุขได้อยู่กับหลานชายสุดที่รักนะครับ เขาจะเป็นคนที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผมนะครับ ได้มีความสุขในทุกวันนี้นะครับเพราะอยู่กับเขาแค่สองคนนะครับ อันนี้ก็คือลูกชายกับลูกสาวนะครับ วันที่เรามีความสุขกันนะครับคือวันแม่แห่งชาติครับสวัสดีครับ